มันใหญ่เลยนะ ครบอยู่โอ้ยเจ็บขนาดเลย ตัวแม่ เอาแบบบิชุกไปเลย
นั่งเจ้าเจ้าไป ไก่ป่าเท่าละหยาบเลย
เอาทักทายสบายดีแล้วกันสวัสดีนะ สบายดีช่วงค่ำๆคืนๆทุกคนเลยนี่ ตุ้ม มื้อนี้เอามานอนไห้เลย เอามาจับปูก่อนจับปูข่ายนะ มาก้านปูข่ายทุกคนเลยก้านปูข่ายปูหินนี่แหละ ตอนกลางเว้นกับเว้นนี่แดดฮ้อนแห้งเลย แดดฮ้อนกับหาคนมากินใช่ไม่ได้นะก็เลยเอามาหากินตอน กลางคืนนะไม่นะนี่เอามาก็ตั้งไม้ตันไม้สาตุ้ม จับปูสิตุ้มมันจะง่ายเนี่ยจับปูประมาณสองชั่วโมงก็จะได้หาอยู่หานอนได้ เพราะว่าอ้อยชีกำมือยามมันดึกนะ ออกมาคำตับละ เดี๋ยวทางมันยะเนี่ยมันหากระเด็ดสองมือทุกคนเลยทางยะนะ ถ้าลบมือก็ยามมันดึกไปมันนี่หาจับปูก็ยามมันดึกได้ นะทุกคนเห็นเลย ตัวนึงนะนี่ โอ้ เห็นเลยแล้ว ยันลักได้ เตาเล่งอยู่มันยังออนไลน์ไปเลย เออไปแล้ว ครบเจ็บตัวไปเลย อืม เอาตุ้มนี่ เด็ ตุ้มกระสานขี้ลายเถอะพอได้เสียกระปู ไป ต่อไป เลยดูนะ น้ำเลิกเต็มอยู่ มันนะยามนี้มะเลยกระปูนะแซ่บนะ จะตุ้มยังไงเด้อ ง่ายกว่าเลย สองตัวนะ ปลากระลายนะ กลางหน้ามีปลานะ ลุกลุกลุกเห็นไหม ลุกเขานี่เขาเอิมเลย รักลุกเลย นี่ เรียบร้อยไปจ้ะ ถือช้ำ มาทุกคนนะ ปลาขาวเลย นี่ ไปเลย นั่นตัวนี้ก็ ตัวใหญ่จังเลย ครบเจ็ดเลย รอมันก่อน งูลายเลยนะ เป็นพิษเป็นคนงูนะ งูสีลายคืองูไม่ชักงูน้ำบ่ งูสเตอร์ โอ้โหปะปะปะ เดี๋ยวนะ ลุกลุก เห็นหอยเก็บหอยไปนำทุกคนเลยโกงนานะ เห็นผักเอานะว่าจะกินได้ ไต่กระปูนี่ นี่ปลาเขานะปลาหมุน คือทำไปละ โอ้ย ลูก ลูกเขานี่ตัวใหญ่เลย ใหญ่เลยตัวนี้ ปลาลักนั่นเลยมีตาหัวแรงเนี่ยนะ ดึกๆน่าจะปลาหู อ่ะตอนนี้ก็ชนอยู่ตรงไหน ชนอยู่ในกาบไม้ไปเลย พอยแล้วดิ ไปแล้ว ดำคลือเลยแต่ว่ามะมันยำนี่เสพเลย เอาไหม ชนตามปลาหญ้าแล้วก็ปูทุกคนเลยอันนี้ มันใหญ่เลยนะ ครบมือเลยเจ็บเลย จกโตเลยบ่นี่ หลายตัวเลยกูเลยไปเลาะไปอีกเรื่อยๆ เลาะขึ้นเลาะขึ้นเรื่อยๆ อยู่ตามน้ำไหลเลยปูนี่ งามนี่มาเสียบเลยปู น่ะตัวนี้ก็ทุกคน ดินน้ำไหล มันลัดกินป่าตามน้ำไหล เป็นลายตัวตัดน้ำไหล แต่ใส่ตุ้มมันเก็บได้หลายมือนะ จะได้กินหลายมือก็ได้ ตุ้มนี่ เด็ดนี่นี่ ครบโอ้ยเจ็บขนาดเลย ตัวแม่มาเท่าไร ช่วงโตไปตัวนึงล่ะ ง่ายนี่ นี่คอยตัวนี้ตัวนี้ ยังเสือป่านี่ ถือว่าถือยำ ถือถือได้ นี่ ถือถือได้เลย นี่ ขอ ถึงก็ถึงเพียงหลายป่าคนเลย ขอตรงมาเลย ชักเอาปลาเข่งกิน ไม่ได้ครับ ดูหน้ามันจ่างก็ได้ ดูหน้าปูนะไป ขึ้นโลกเป็นเทิงคนหนึ่ง ดุกเลย ดุกตัวใหญ่ จะมันกัดตอนดึกเท่านั้นทุกคนเลย มีปลาก่อน ใส่ห้องพายนี่นะ ปลุกลายเลย แดงกันถึงมาละ มันเฮาน้ำหุ่นมันปลามันรัก โอ้คือเราถึงก่อนถึงกูลาย ปู เอามันนี่กะหลังจากการ แต่เมื่อคืนนี้ทุกคนเลยการย่าแล้วก็ พอดีมานอนอยู่พี่เลย ให้เมพี่ยิงเข้าดิดึกเลยก็ยิงเข้า การว่าสีเย็นขึ้นไปนอนอยู่เถงกันละยิงเข้าแล้วก็เลยใหม่ยิงเข้าแล้วก็นอนอยู่พี่เลย มางูยแล้วก็รับพร้อม
ฮะ
มาแล้วก็ พอดีได้อาหารดีได้เมื่อคืนนี้นะแต่จิตเป็นต้มไก่ป่าป้าตัวเจ็บๆโลดแล้วจะโดนจิตวันไง
ต้องโต
มาแล้วก็จะมือแต่เช้ามีในมือเลยทุกคนเลยเดี๋ยวหาอยู่หากินโต้ไอ้ก้อนมานี่
อืม
ว่าชีไปหาเก็บหอยน้ำดงน้ำเหล้านี่มานี่นะมาแต่ทิศนึงเข้าอยู่
สบายดี
เบียมาหาบันเทิงล่ะ
โย
โอ้ลืมหมดของฝากกาแฟกาแฟกันไปได้มาว่าไม่ได้มาไม่ได้จริงเข้าก็เลย ลงมานอนพี่เลยเจ้ คืนนี้มาดีจะ
โยนี่มา
มาดีจะตรงไปป่าไว้คืนนี้นะ
โนอิ่มละ
<laughs>
อิ่มละนอนเลย
ฟานมาจะเพิ่นนอนรับเขาก็กึกกิโลด
โยเมยละ
เมื่อยเมื่อยเหี้ยบ่
บ่
ไอ้ป่าหุ่นก็พูนอยู่เจ๊จักตัวจิตสองตัวบ่
สอง
เบิ่งกับปูค่ายเขาก็นั่นน่ะตุ้มขี้ร้ายแล้วจิตโหขวัญตื่นมา <laughs> ลายแต่กระปูเครื่องตุ้ม ประมาณเช้าโตแล้ว ตัวใหญ่ได้ เก็บ กระปูลายอยู่จะกินข้าวอยู่จะนอนพร้อมไปจีเลย กินเบิ่งหม้อต้มไก่มันก่อนนานนี่ ไว้ฟาดคืนนี้จนหมดถ้วยหนึ่ง จะได้แซ่บได้ทุกคนเลยต้มไก่ก็ได้
น่าจะกาพี่อยู่
กินข้าวอยู่ อ่าเดี๋ยวจิตเอาไว้เนี่ยโหไปจิต ปีมันนี่
แล้วลาบ หน้าปิงนะใครพูดละปิงนะ
เดี๋ยวจิต จิตเด้อปีงอ่ะ
เล็กปิงเงี้ยละ
เออปิงก็มีนะทุกคนเลย อ๋อปิงไว้เลย
ที่กับลาไป
ปิงท่าเขาอีเมสเปงมาสเปงเป็น ก็เคยจะดีเลยแล้วอาการก็ได้ นี่น่าจะมามื่นมือเขาน้องก็ได้ แต่จิตปิงตัวหนึ่งมันง่ายเลย
พอมาวันนี้เขาวันนะ
มาไม่นี่แต่จิต
เดี๋ยวมาวันนี้
โอ้เป็นแต่เชฟแล้วนี่ใช่น้อง เก่งเยอะนะเชฟได้
หอยลาบหอยลาบ
อ่าเป็นเอา ไว้บอกเรานี่แกงขามัน อันนี้เชฟคอยบอกเออแกงเขียวหวาย
อืมเชฟล่ะ
เป็นเท้าแกงเขียวหวายแซ่บอะไร
ปิ้งนะ
เดี๋ยวรอเข้าชุกคนทุกคนเลยแล้วก็ชุกแล้วก็
ปิ้งแห้งได้ ปิ้งแห้งกินกับหวาน
กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็ หาเก็บหอยได้มันนี่พอได้เลิกกระเทินมาแล้วนะ วันนี้มือแต่เช้ากาวินเมอร์เรามันนี่แต่เช้านะ เฮ้ยจิต
มันกิน
โอ้ค่อยขึ้นมือก็ได้ดอ ขาหักอยู่นำแน่
เฮ้
ไปจิตใกล้เคยกลางหน้าป่ะ
เดี๋ยวพวกนี้ยัง
เป็นไก่
ยังเคยเลย
เคยแคบน้ำมันกินยามก็ลงกินน้ำไปเลย ป้ามันนี่อากาศร้อนจริงเลยร้อนแห้งแต่ใด นอนเด็ดแต่เช้าๆตัวเลย มื้อนี้สามสิบไปสามสิบ ห้าองศาได้ไหมนะสามสิบห้าสามสิบหกความร้อนนะแต่เช้านี่สามสิบเลยเมืองไรนี่ ปอตื่นมาแดกกันเลย หากได้สามมื้อจีเนาะ มามันนี่เข้าก็เท่าเลี้ยวตัวเลย ย่างกระปูก่อน ย่างกระปูตำโทเลย ตำโทกับต้มไก่มีต้มไก่แล้วมันนี่ไม่ได้กินเพื่อหลายนะ นี่ ไปปิ้งย่างกะ
อ่ำนะพี่เนาะ
เพกับเพกับปูออกมาก่อน ปูก็ไม่ได้เท่ดูนะ ไม่ครบมันเลยอ่ะ มักครบตัวปูนะ
นั่นที่เมืองกันไหนเลยคืนนี้ ไม่อ่ำละดีเลย
ปูครบเจ็บอีกจะครบค่อยขึ้นเลือดยิ้มโลด
เว้าเลย
พอตัว ครบมิวได้
มาป้าเลย ห้องฟ้าให้เก๊กเลยครบนาน น้องครบแล้วป้าอังดินก่อน
มาพีนกันดูเลย
แต่
ไม่ลายชุกลายก็ มันมีมะอะไรกับปูเลย เอาแบบบิชุกไปเลย
นั่งเจ้าเจ้าอะไร
กินกับตำโท่ไว้เลย กินข้าวกินน้ำแล้วก็หาอยู่มากินต่อยนะ หาเก็บหอยเก็บเห็ดนั่งชีดิเมอร์ทุกคนเลยไปช่วยพวกเรามานี่ พอชีดิเมอร์แต่เช้าก็มีดิเมอร์ช้ำ
เจ้านึง
มาตำโทกันบ้านี่ ตำโทแก๊บกับกระปูทุกคนเลย เอาก่อน กระปูกะจงมือเขาอีเมเลยนะเขา จงมือเขาทั้งบ้านเลยหลายโตตัวกระปูเลยชอบปลายโต
เออบอกเลยบอกว่านี่ พัดเป็นควายลาย เมื่อคืนนี่บอกเลยว่าไงเอาไง
ตักก่อน เอาขึ้นวาดนี่
แม่แล้ววันมือแล้วบอกว่าวันแล้ว
จิตเห็ดขากระต้มเจอสมุนไพรบ่จิต
เอามาเลย
หืม ต้มเป็นสมุนไพรไว้นะ
มาเลยมาเลยมาเลย ต่อไปเลย
ต้มใส่มะขาม เปล่าก่อน มาบัดนี้แซ่บๆผมให้พี่น้องต้มไก่โอ้ต้มไก่ป่า ตำบักทู ย่างกระปู กระปูย่างกระปูจี้ ตาจิตแซ่บบ่ อยู่ผู้เดียวกินข้าวเชี่ยวกับมือละ
มือแล้ว
นี่เงาเลยเชี่ยวมือแล้ว
อืม
มาเด้อแม่พี่น้องข้าวเช้า กินข้าวเช้ากินข้าวเช้าเขาเผลอแล้วเรียบร้อยยังมือนะ
สวัสดีเตอร์ อืม
ตาจิตก็กินต้มไก่อาหารดีได้เริ่มตุ้ยขึ้นมาแล้วตาจิตก็ได้
อืม
อ๋อ พอ ช่วงนี้เพิ่นได้กินอาหารดุเด้ได้กินแต่ไก่ป่า ไก่ป่าซื้อเฮว อืม ป่า ตำโถแซ่บที่ตำโถนะ ตำโถปั้นเสาแซ่บนะ
เออจีคนเด้อเขาก็ตะติดเด้อต้องต้องไปป้าได้
อืม ตื้อได้ตัวละปีนี้ไก่ป่า ได้ตัวละ
ฮะ
ไก่ป่าได้ตัวละ
ลายตัวแล้ว ลายตัวแล้ว
เออ แต่เช้ายังเด็ดล่ะ อืม
ไปป้าเท่าละหยาบเลย <laughs> แม่มัน
ตรงโตคือว่าไง ตัวแม่ตัวผู้บ่
แม่ตัวแม่
ตัวแม่
เนี่ย
ตัวพี่กับตัวผู้
ผู้ ตัวก็แม่
แล้วป่าลายแถวไหนเนี่ย
โฮโฮไปโฮมาเนี่ยโฮโฮมา ไป โฮเตอร์โฮเหนือ
มันบ่ง มันไปทุ่มมืดไก่ป่าจิ ไก่ป่ามันมืดไก่ป่า บูมากอ่ะมากนะ
ต้นจะวายใช่ไหม
อืม
วาย
มากเลยกินมัน
อ่า เออชีวิตแล้ว งานมันมา คลิปนี้เนี่ยมาก ผมเจ็บเลยผม
โอ้ เลือดยิ้มเก็บเย็นนะ พวกพักเลือดยิ้ม เจ็บอ่ะ อ่ะมันนี่กันครับกินได้อิ่มทุกคนเลยเดี๋ยว ไปหาโค้มหากินต่ออีกก่อนเดี๋ยวพอๆเราทุกคนเลยคลิปหน้าหวังว่าสบายดี